สามนิ้วสามแผ่น
พ่อใหญ่ศรีพามาซื้อเหล็กครับไปใส่รถเครน นี่ใครอยากได้เหล็กมาเอาเลยร้านธนกิจ ธนกิจเขาแบ่งเหล็กขายด้วยนะ คนจะซื้อแค่ศอกเดียวเขาก็ตัดขาย ศอกเดียวก็ขาย เหล็กแผ่นตัดแยกหมดครับมาดู เนี่ยเขาตัดขายกันอย่างนี้เลย สะดวกสบายมากเวลาเรามาซื้อของ ผมชอบมาซื้อแต่ร้านนี้แหละนี่เห็นไหมตัดแบ่งขาย มีทีมงานตัดแบ่งขายครับเป็นเหล็กพวกนี้ก็แบ่งหมดนะครับเหล็ก แบ่งหมดเลย นี่จิเสีย เสียใหญ่เพิ่นรวยไว้ครับผมมันธุรกิจมันเติบโตไว้ เอาพ่อใหญ่สรุปพ่อใหญ่เอาล้างสามเตะ ฮะ สามหรือสี่ เออสาม เสียคือบ่ทับฝาขางรถดำมาขายน้ำ
ผมบ่มีเครื่องพับ
บ่ไปซื้อมันก็เท่าพับไหมซื้ออยู่รังสิตไหมร้านสอสอ
เขาพับ
เขาขายถือเขาขายถือก็ยัง
เขาพับขายอ๋อ เออ
บ้านเฮา บ้านเฮาปัญหาซื้ออยู่มันบ่มีเฮาก็ต้องเอามาไว้แต่ขายนั่นแหละ
อืม อ๋อพอพอ
บางคนเขาหาซื้อฝาขางมาซ่อมมาหยังสิ
อืม
บ่มีดอกบ้านเฮาบ่มีผู้ใดขายเลยล่ะ พวกรถกระบะดำหมู่นี่คันสิเฮ็ดเป็นดำก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดขายแทบบ่มีเลย ซื้อเครื่องพับเลยเสีย
เครื่องพับสามสี่แสนอยู่นะ
โอ้ เครื่องจีนเด้บ่แพงดอกเครื่องจีน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิกู้เสียครับ
โอ้ยไม่แต่ผมจะกู้ขึ้นแล้ว นี่ครับเหล็กมีทุกขนาดครับ เหล็กที่นี่มีเกรด A B นะครับเหล็กมีตำหนิก็ถูกๆครับ สมมุติว่าเราจะซื้อไปทำโครงหลังคาอย่างเงี้ย เหล็กกลมๆอ่ะที่มันมีตำหนิ เส้นหนึ่งสมมุติว่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ย ถ้าเป็นเหล็กเกรดเกรดที่มันมีตำหนินะมันจะอยู่ที่พันกว่าบาทนิดๆพัน นี่เนี่ยพันหนึ่งนี่เนี่ยอยู่ราวๆนี้นะครับ ได้ไหมพ่อยี่สี มึงว่านี่ผมจะพาเบิ้งเหล็กเกี่ยวป่ะนี่ ที่พ่อยี่ถามหา นั่นนอนอยู่หันไปเบิ้ง
บ่ได้
ไปยังขึ้นสิบ่ได้
เหล็กไม่ใช่เหล็กขอบหนัง
เหล็กเกี่ยวเอาไปตั้งขายเคียน
ไม่ได้
ไปยังขึ้นสิไม่ได้
มันต้องเอาไอ้หนังเราต้องการเนื้อปลาต้องเอา เหล็กอันเต็มมันต้องเอาม้วน
เส
อย่างนี้เนาะ อันนี้มันอ่อน
โอ้นี่มันเหล็กหล่อพ่วงตัวนี่
อันนี้มันอ่อนมันถึงเวลา
เอาคือว่าเห็ดลอยผมคือบ่แบนหนึ่ง
รอ
ล่อนงูเจ็ด
บอยมันต้องไปซื้อหมูใส่หุ่นลูกปืนรอ
นี่ดิ นี่ดิตัวคุณล้อแม่นติ
บ่แม่น ต้องไปซื้อร้านสมจิต
โอ้
ร้านม้วนนั่นคงเสร็จคงอะไรคงนั่น
เพราะงี้เอาเหล็กฉากผมจะเสียแน่ ผมจะไปใส่ผ้าใบรถไหม เออ เสียเสียตัดเหล็กฉากให้จักอันนี้ครับ แต่ว่าเหล็กฉากหัวเด้เออเขาอยู่ใส่เหล็กอยู่ใส่เหล็ก จะไปใส่ผ้าใบข้างหน้ารถเมกาขนาดละ
หมูไหนเอาหนาตรงไหน
เออเออนี่ เหล็กฉากคนขึ้นเรียนหน่อยเด้
โอ้ยมันเบื่อดอก
นี่นี่นี่ซ้ำนี่
เอาจังยิน จังยิน
นี่แหละซ้ำนี่แหละซ้ำนี่เลยนี่
สองนิ้ว
เออ
เอาไปใส่หนึ่งรอบเอาไปฝาท้ายพร้อมท้ายท้ายพร้อม สี่ สี่มิล
บ่แม่นเขาเอื้นว่าสองนิ้วนี่
สองนิ้วสี่มิล
บ่ถึงสี่สาม
นี่เด้
พี่สี่มิล
นี่
สี่ดิ
สี่ตัว นี่เด้ก็สี่มิลตัวนี้ก็ได้
เอาไปเฮ็ดหยังก็คงไปถ่าย
เนี่ย เดี๋ยวคงไว้ถ่ายเดี๋ยวมัน
ผมจะเอาอันเก่าเราขึ้นตั้ง ผมใส่เด็กน้อยยับเข้าไปข้างในสิดิ
จะซื้อไปก็ไปตัดตัดอย่างจะต้องเอาไปแบ่งเอาไปใส่
ไอ้เพิ่นตัดให้จักสองเมตรนี่นะ
เออเอาเอาตัว
บอกเพิ่น เอามันขึ้นหนาจะไปเอานิ้วเครื่องบ่มีสิ
มันมี
มัน คนใหญ่ผล
นี่นิ้วเครื่อง
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละนี่ละนี่ละเออนี่ละนี่ละ
นิ้วเครื่องมันมีเส้น
นี่ละนี่ละพอดีเลยตัดสองเมตรน่ะ
เอาสองเมตรมา
นี่นะถือแล้วนี่จะไปเรียกกันไหม <laughs> นี่แหละดึงออกไป
นิ้วเครื่อง
นิ้วเครื่อง
นิ้วเครื่องสองเมตรจะมิลเนี่ย
อันนี้หาหาไอ้นี่หามิลสิ
เอาอันนี้ซีขึ้นหนาเนี่ย
นั่นละอันนี้มันบ่เป็นสี่มิลอันนี้มันสามมิลอันนี้จังเป็นสี่นี่
เนาะ
เพราะงี้สิไปอ่านตามขางเล็กบ่ได้มันบ่แม่น
สี่มิล
ให้ไปบอกเสียเพิ่นไหม เสียเสีย
สี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกเกียร์ไปบอกเกียร์เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียตัดเหล็กอันนี้ให้น้ำเลยเสีย เอาเอาสองเม็ด
สี่มิล อันนี้สี่มิล นิ้วนิ้วครึ่ง
เออสี่มิลนี่ละถึงแล้วเอานี่ละไปตัดเลย สองเมตรสิบสองเมตรสิบ สองเมตรสิบ เอาไปใส่ผ้าใบข้างหน้าครับ เขาแบ่งขายนะครับที่นี่ธนกิจเนี่ยอยู่ตรง เอ่อ เลย เลยร้านอาหารที่เป็น น้ำป่าฝนน่ะร้านอาหารป่าฝน ถ้าคนมหาสารคามก็คงจะรู้เส้นนี้จะไปร้อยเอ็ดครับทางนี้จะไปร้อยเอ็ด เลยเรือนจำมหาสารคามมา เราก็มากลับรถที่บ้านเชียงเหียนบ้านเชียงเหียน กลับรถมาครับ พอกลับรถมาปุ๊บเราก็สังเกตว่ามันจะมีร้านอาหารน้ำป่าฝนนี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยธนกิจจะอยู่ก่อนเนี่ยจะมีรถเครนจอดอยู่ นะครับใครที่อยากจะซื้อเหล็ก พอที่ตัวเองได้ใช้นะ บางคนซื้อเหล็กต้องถ้าไปซื้อร้านอื่นมันจะซื้อเป็นเส้นนะ แต่ร้านนี้ซื้อได้ตามที่เราสั่งเราวัดมาเลยเราอยากได้แค่ สิบเซนยี่สิบเซนสามสิบเซนนะครับวัดมา นี่ครับนี่เขาก็แบ่งขายเหมือนกัน นี่แบ่งขายครับ ตามสะดวกลูกค้าครับ เอียงพ่อใหญ่ คือดีหมายถึงว่า เอาไปเฮ็ดอีหยัง
พยายามเนาะ
เป็นแนวขอบทอยเสีย
ไล่
ตะแกรงอีหยังจักอย่างนี่แหละ
ไล่ประตูนี่
เพิ่นก็ซื้อมาไว้แล้วนอนเหล็กจากโรงงานมันถึงเนาะ
เพราะว่ามันมันเสีย
เออมันอาจจะเป็นเหล็กที่ว่าเสียดออกจากเขาเขาใส่แล้วเบิดแล้วที
บางทีปลายมันเลี้ยว
นะ
แผ่นปลายเลี้ยวเสียไปก็ บ่เอาเป็นมันก็เป็นเศษไปรอไม่ก็แพงไปเราไปแพง
เอาในนี้พะนี่รอสาลีเพิ่นก็มีขายดินี่
อืม
สาลีไหม
นี่
เฮ็ดรถไอ้นี่ไหม สาลีเฮ็ดรถไอ้เกียร์รถเกี่ยวนี่ก็มีขายตัวนี่
มีหมด ทีนี้มีหมด แล้วก็หาที่หนีเที่ยวแบบนี้
เหล็กกล่องเขาไปทำรถแห่ก็มี นี่ทำโครงหลังคาเหล็กซิงค์ จีฟ้าก็มี เหล็ก คือถ้าใครสั่งเยอะเนี่ยเขาจะเอารถไปส่งที่บ้านเลย ไม่ใช่ว่าร้านน้อยๆนะเนี่ยเขาไม่มีที่เก็บ
รถเที่ยวมันเนี่ย เอา สามนิ้วต้องหนึ่งร้อยสอง
ดอกสว่านก็มีพวก ซิลิโคน
สองมันมีแดงอยู่เลย มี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 อยู่
มีหลายอย่างสีก็มีตัวนี่
แดงเหลืออยู่ฟัง
พะยังมีสีบ่ พะยังมีสีทาเหล็กบ่ล่ะ
พอแล้วพอแล้ว เอาเอา เอาสองมิ้นห่อหนึ่งเอาสามมิ้นห่อหนึ่ง แดง
โอ้ สีก็มี เมื่อคืนเมื่อเช้านี่แม่ฝันว่าเด้เงินไปสีหาร้อยว่าบ่คิดว่าสิมาหาดิ สิสิได้ซื้อเท่าใดหาศูนย์ศูนย์ติมันสิออกให้บ่หาศูนย์ศูนย์
จังเลยคนถามมาบ้านเลขที่อะไรมันขึ้นเอาหกเจ็ดมัน
ถือบ่
พ่อถึงคนนี้เขา
บ่ถือ <laughs> เอาพ่อใหญ่
เนี้ยจมปากไปเลย
อันนี้มันเอียงเขาก็ง้อไว้จังซี่นี่เกี่ยวหยังนี่เกี่ยวขันเคียนกันติ
บ่ดิ ว่าไว้พวกไว้เฮ็ดเป็นไอ้เฮ็ดเอิ้นตั้งตัวหม้อไหม
อืมมัน
ตัวหม้อไหม
มันคือมีเกี่ยวหั่นดอก
นี่ดับเลย
ไอ้เอาเคยบ่ครับผม
พอแล้วปีแล้วปีนั้นมาแล้ว เรากินไหม
อาตีให้ไปส่งเงินมาครับ
ฮะ
ให้ไปส่งเงินมาครับ
ไม่ไปส่งตัว
ไปส่งครับผม
ไปส่งไม่เกี่ยวบ่ไปส่งทางเอา มันบ่ไปส่งก็ถือเอาแบกเอาซะดอก
เพื่อนล่ะคันเพื่อนได้บ่
ครับผม
คันเป็น คันเอารถสไลด์มาบ่ได้ไปส่ง บ่แต่ว่าเหล็กอันนั้นท่อนนั้นตัดให้คือรถซะก่อนซะ เพราะว่ามันไปส่งคนละหม่องเออสองเมตรสิบอ่ะ
เออเล็กเล็กกันสองเมียนั่นตัด
จากรถเครื่องที่เม่นอ่ะ
เออตัดคือรถกระบะเลย
เออตัดก่อน
ยี่สิบ โอเคเกตที่ไฟนะครับ
ตัดคือรถกระบะเลยเพราะว่าเสียไปใส่
โอ้ว่าเดี๋ยวอยู่จอดที่ไหน
มาแล้วครับเหล็กมาส่งแล้ว เหล็กเข้าทุกวันครับเพราะเขาขายดี ส่วนมากถ้าเป็นถ้าเป็นร้านก่อสร้างร้านเล็กๆเนี่ยเขาจะมารับที่นี่แหละ เอาไปขายต่อเพราะว่าแกไปเหมาโรงงานมาแกไปตัดโรงงานมาเลยนะ
ผู้แดงๆนี่ว่า โอ้
จากโรงเหล็กเลย
เดี๋ยวว่าเขา ผู้แดงๆนะคุณว่า ของที่สุดหรอก
นี่ไงรถที่ มีทางแดงๆ แปะท้ายครับมาส่ง โอเค เดี๋ยวไปดู รถ เจ้า เอ็น พี อาร์ ครับพระเอกสียกเคนขึ้นแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวไปอัปเดตกันครับ